ผมสวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้ววันนี้ กลองยาวบ้านนาด่านมาด้วยทีมงานกลองยาวบ้านนาด่านนะครับ แห่งานแต่งเนาะครับวันนี้ เป็นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการเตรียมของเตรียมกลองนะครับเนาะไปแห่ชมกันครับ
ควรพามตรงไหนเลยพามมันจะใส่ บ่ถือเวลา มันบ่เรื่องกันได้พามเขาจะถือเวลานี่ล่ะ
เบิดใหม่
มันสุกแล้วมื้อเนี่ยมันสุกง่ายแค่3 โมง
ตั้งเวลาหรอก
โอ้ยว่ากากา
ซื้อไหมพอ เวลาขึ้นอยู่กับเจ้า
ไปอยู่กับเขาเจ้าหน่อยเขาเจ้าสั่งอะไรที่ไปแล้ว ก็ถามเขาเจ้าพร้อมแล้วก็ทำมา
ถามตุหลุยตอนในกล่อง
เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงเนาะ
หิวเขาครับ
หิวเขา
แมน ยังกินข้าวเช้าใช่
เฮ็ดหยังอยู่บ่กินข้าวเช้า
ยังอยู่ไม่ได้กินปลาเนี่ย
ความรู้สึกเป็นไงครับ
คนแบบว่าต้องการกาแฟแต่บ่ต้องการน้ำเต้าหู้ครับรู้สึกง่วงมากเลย อัสบัดฮามหามหา
ไม่ถาม
ก็ถือว่า หวานสิก็ต้มมาไว้
สวัสดีครับผมเบียร์เบียร์อีกคือนะครับ ตอนนี้มากินน้ำซุป
นี่เลยครับอาจารย์เมื่อนี้ ฮะ
ไม่ครับหนาวครับหนาว
ฮะ
หนาวหนาว
ยังกว่าหาว
หนาว
วะ นึกว่าเป็นหาว
รู้สึกว่าหนาวเย็นจนอีกครับ หนาวเยอะยอด very good
ครับบรรยากาศครับยามเช้ากลองเหย้า
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สวัสดีครับเป็นไงเนาะครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับ
เดินทางไปไสนอครับ
บ้านหนองแวงครับ
บ้านหนองแวงเนาะ
บ้านน้องแวงบ่แพ้หีครับ
ไอ้ <laughs> พนามาคือรั่วคือรั่ว
ไอ้เสื้อคนอยาก ถามมีคนแล้ว
ไปครับเมื่อนี้จะพาหาน้องไส้ไปหาครูครับ
หาครูครับหาครู
เออ
หาครูหรือหาขี้
<laughs> ดูคันข้างหลังครับผม อาจารย์ขี้นักดนตรีทั้งหลาย อ๋อ ครับผมสู้มือหน่อยสู้มือหน่อย สู้มือนะสู้มือนะ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับผมไปบ้านน้องแว้งครับวันนี้ครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้ว อันคือว่า มาหอด เฮียนเจ้าภาพแล้ว ตอนนี้ มาหอดเฮียนเจ้าภาพโดยเรียบร้อย แต่ว่าช่วงนี้ อยู่เฮียนเจ้าภาพเพิ่นกำลัง ถวายทานครับผมกำลังรับศีล ครับผม พระคุณเจ้ากำลัง สี สันภัตตาหารเช้านะครับเนาะคณะกองยาวเฮาก็สิ ประมาณนี้ครับ
ทำไมผมดำจังอ่ะ
จักกูก็ไปเห็นกูกัน ว่าไง
ขาวแล้ว
มีอะไรพูดไหมครับ
หิวข้าวครับ
ไม่ต่างกัน
เจ้านั่นอยู่
จะกินข้าวอ่ะ
แถคุณหยังมาดำเอ๋
เฮาคนกวางยาวก็ดำนี่สิละ
จังซี่นะมันคือจังหวะเกาหลีเนาะโอ้
โอ้ยแม่นแล้วตายแล้ว นี่บ่ได้เลยใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
คือคนว่าตามผมว่า
ทีมงานเรามาแต่หลายส่วนนะครับส่วนแรปเปอร์ก็มา ส่วนไม่แรปเปอร์ก็มา
สำคัญ
กีฬาก็มีนะครับ
ครับผมมีเบิร์ดครับผมบ่มีแต่ปอบ
พี่ เอาเสียดำอีกแล้วเลย
เชื่อได้ไหมล่ะบางทีเอาไว้อะไรฮะ
อะไรเสื้อดำกูเตรียมบ้านอยู่ กูใส่สีแย้ม
ครับผมครับ นะกองยาว น้องใหม่บ้านนาด่านครับผม ครับผม
โคนี่แล้ว
คณะกองยาวนี่มีแต่คนออตอไอแต่ครับผม ยัง ตึงเต่งตึงครับผมมีแต่เบาสำน้อย โสดทุกคนครับโสดทุกคนโสดปะน้อนี่นะ
โอ้เหลือเฟือครับผม100%
ครับผม
คุยไรเอาคุยไร เรื่องลงเสื้อเอากับดัก
ทำไม
อันนั้นมันกับดักอันนั้นมันกับดัก
อันคุยหลายเดี๋ยวบ่พออะไรดอกแต่ว่าล่อ นี่ละ
ก็คือเจ้าดกคุก เจ้าขี้คุก
ครับโสดปะครับนี่โสดปะ
เขาโสดครับ
โสดปะครับเนี่ยโสด โสดปะครับเนี่ย
เจ้าของสองพักเดียวครับ
อ้าวนี่มือบ้านครับมือบ้านครับโอ้ยเพียวๆเลยครับ
ก็แพ้
เขาไม่ป่ามันครับสดๆมาเลยครับสดๆร้อนๆเลยครับ
อันนี้คือกับดัก
โอ้คุณสะอ่อนดิ โสดไหมครับ เขาถามหาคนโสดโสดไหมครับ
บ่โสด
เอ้าบ่โสดป่ะโอ้เสียใจน้ำขนาด เพราะอะไรดอกบักแจ้ของรักษาแห้ง
โสดครับเมียนอนอยู่บ้าน โสดครับแม่หนึ่งลูกสอง
อันสาบนี่เป็นหยังคือบ่ว่างนะครับ
อ๋อหวงครับ จะเข้าไปตี
ครับผม ช่วงนี้ครับมากินข้าวเย็นเจ้าภาพครับผมเครื่องวะครับเคลื่อน
ไอ้ดอมอย่าลืมเบอร์อย่าลืมเบอร์
นี่
เป็นสปอนเซอร์เขาอีกด้วยนะ
ไม่เราต้องทำ
ข่าวด้วย
เราต้องทำนี้ถึงจะเบลอได้
อ้าวกูกำลังจะเล่นมุกลืมเลย
ครับอาหารว่างครับผม
ลืม
อาหารว่าง
ตื่นเช้าแล้วบ่ได้นอนเลย
นี่อาหารว่างเนี่ย นี่อาหารว่าง
เห็นปะ
น้ำมันถ้วยน้ำมันถ้วย
ทุย
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็มาแห่พระเวทบ่แม่นครับแห่เจ้าบ่าวครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมของเนาะ ก็แห่เจ้าบ่าวครับบ่ไกลดอกโลกว่านี่แหละครับ ครับ เฒ่าดอมครับผมเฒ่าดอม ครับอันนี้ก็เตรียมกองครับโอ้ธรรมชาติดีๆครับแถวนี้ ครับเตรียมกอง กับพ่อแม่เพิ่นนะกับอีพ่อแล้วครับ สวัสดีครับเป็นจังไดครับหลังจากแห่แล้ว
อันคือว่า มันก็ <laughs> สาหัสในจังหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าหากเศร้าไทยล่ะให้ลูกน้องไทย
นานว่าแล้วเป็นจังไดพ่อ
สบายสบายสบาย
ครับแต่ละคนบรรยากาศ ยามาหาแบบนี้กันเป็นยังไงครับจากการเรียนเสร็จครับ
ปวดแขน
อ๋อนี่ครับ
ปวดแขน
เจ้าคนพาไปครับเป็นไงพ่อเมื่อนี้
โอ้ใครอยู่มัน ใครอยู่ บ่มีไปไหน
บ่เมื่อยเป็นไงมุนอุ้ยปุ้ยไปแล้วครับ โอ้กล่องเพิ่นก็คือส่งขาวไทบุ ครับหลังจากการกลับมา เจ้าของสั่งเพิ่นก็เซาไทยเลยล่ะครับเพิ่นก็ให้คนอื่นไทยแทนเพิ่นเมาแล้วว่าซั่น
เต้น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  ขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชน เขา ได้มรณภาพด้วยอาการ ไม่ได้นอนมา 80 ปี เขา มีโรคประจำตัว คือโรคนอนยาก นอนไม่หลับมา10 กว่าปี โอ้กูอยากหัวกูหัวบ่ได้ แต่ละคนครับ ยังซ้ำนี่แหละผู้เหลือชีวิตรอด
น้อยกว่าคนเราฮักเนี่ย
เอ้า